เที่ยวงานวัดคอกหมู นะครับ
ถวายสังฆทานถวายโบสถ์คู่วิหารคู่
คุณแล้ววิหารคุณมันบอก
วิหารคู่เพิ่นเปิด100 ปีเพิ่นเปิดครั้งหนึ่งปีเนี่ยไปตรงไหนก็ได้ท่านสิไปถวายอ่ะ นู่นตรงนู้น จะมีวิหารคู่อยู่นั่นแหละเพิ่นเปิด
เจ้าว่าบัวนาวายคู่หมูนี่
ฮะ
เจ้าว่านี่
เจ้าอาวาสนู่นเพิ่นอยู่ เพิ่นยังทำพิธีอยู่
เออ
อ๋อตรงนี้ที่เจ้าอาวาสนะ
เออเนี่ย
เจ้าอาวาสนะ เพิ่นยังบนเสร็จพิธีเลยนี่6 โมงแล้ว
เออ
เพิ่นนัดบอกต้องไปหาเพิ่นสักละ
เจอเบลไหม
เจ้าอาวาสนัด
เดี๋ยวนึกว่า3 ตัว 20 บาทจริงๆมันตัวละ20แล้วเบลก็เงินไม่พอ
แล้วมันไปไหนซื้อปูอะไร
จะหาเงินอัน
โอ้ของกินเพียบเลยครับพี่น้องครับมาเที่ยวเด้องานวัดภูเขาทองเฮ้ย
ปลาหมึก ฮะ
งานวัดคอกหมู
กินก็ไปเรื่องอะไรตอนนี้คนไม่เยอะ
ฉลองอะไรวะ ฉลองเจ้า
ฉลองเลื่อนพัด
ฉลองเลื่อนพัดของเจ้าอาวาส วัดคอกหมูครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไหน พอตามเบลให้หน่อยไป
ถือมาไม่อยากถืออีก
เบลกำลังเดินวนไปวนมาเดี๋ยวเบลก็ผ่านมาตรงกลาง
เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายนี้ก่อน
เจอเลยครับเป็นเครื่องเงินจากโรงงานครับทำจากเงินแท้ทำจากเศษ จากราคา200 กว่า 300
ของกินเพียบเลยนะครับ
เจอเลยครับเป็นเครื่องเงินจากโรงงานครับทำจากเงินแท้ จากราคา200 กว่า 300นำมาขาย100 เดียวครับ เชิญเลยครับเป็นเครื่องเงินจากโรงงานครับทำจากเงินแท้ทำจาก จากราคา200 กว่า
เดี๋ยวไว้ให้หนุ่มคู่นึงพอดี
ได้ครับเป็นกระปุก
ชิ
ไม่เดินเป็นแผงนึง
เดินตามหาพ่อตั้งนาน อยากกินยำกุ้งจ้ะ
เออเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวไปตอนกลับค่อยซื้อ เออเดี๋ยวตอนกลับค่อยซื้อไปกิน